สวัสดีค่ะวันนี้คลิปวิชาคณิตศาสตร์ก็มาเจอกันอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาทบทวนนับตัวเลขกันก่อนนะคะเด็กๆเด็กๆพร้อมยังเอ่ย เด็กๆพูดตาม1อาราบิก หอนออึงอ1ไม้เอก1เลขอะไรคะ2อาราบิกสองอ2ต่อไป เลขอะไรคะเด็กๆ1 2 3 3อาราบิกสอามอ3ต่อไป1 2 3 4 4อาราบิกสออีสีไม้เอก4ต่อไป1 2 3 4 5 5อาราบิกหออาหาหาไม้โท5ต่อไป1 2 3 4 5 6 6อาราบิกหอโอกอ6ต่อไป1 2 3 4 5 6 7 7อาราบิกจอเอดอ7ต่อไปเลขอะไรคะเด็กๆนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 8อาราบิกปอเอดอ8ต่อไปนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 9อาราบิกกอเกาไม้โท9สุดท้ายเด็กๆนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10อาราบิกสออีบอ10อันนี้คือครูสาวทบทวน วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ เครื่องหมาย อะไรคะเด็กๆมอากอมากกวอากวาไม้เอกกว่าเครื่องหมายมากกว่าอีกครั้งค่ะมอากอมากกวอากวาไม้เอกกว่าอันนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า ต่อไป อีกอันหนึ่ง อันนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่า นอยน้อยไม่โทน้อยนอยน้อยไม่โทน้อยกวอากวาไม่เอกกว่า กวอากวาไม่เอกกว่าน้อยกว่า แล้วก็อีกเครื่องหมายหนึ่งก็คือ เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆเด็กๆก็เคยเรียนผ่านมาแล้วทอเอาเทาไม้เอกเท่าทอเอาเทาไม้เอกเท่ากอะบอกับ เท่ากับ อันนี้เราเรียกว่าเครื่องหมาย มากกว่า น้อยกว่า แล้วก็เท่ากับ แต่ครูสาวยกตัวอย่างอันนี้เท่าไหร่คะเมื่อกี้10แล้วก็ ยกตัวอย่างอันนี้ดีกว่า10กับ6 10เป็นไงคะเด็กๆ10มากกว่า6เราก็ต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆ เราก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่า10มากกว่า6ก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่า ต่อไป อันนี้ครูสาวยกตัวอย่างต่อไป5 5 1กับ5 1เป็นยังไงคะ1น้อยกว่า5เราก็ต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆน้อยกว่า ทีนี้ถ้าครูสาวยก อวัยวะของตัวเองบ้างเช่นเท่าไหร่คะ เด็กๆนับสิคะ1 2 1 2 2กับ2ก็ต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะเด็กๆเท่ากับ อันนี้คือ การรู้จักเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับ งานของเด็กๆวันนี้ครูสาวก็มีงานให้เด็กๆทำ การบ้านเปรียบเทียบจำนวน เห็นไหมคะเด็กๆหน้าที่เท่าไหร่คะเด็กๆหน้าที่33เปรียบเทียบจำนวนมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับ แล้วก็ครูสาวฝากการบวกเลข ลบเลขนะคะเด็กๆการบ้านของเด็กๆวันนี้แต่ก็มีหน้าที่36อีกหน้าหนึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะขึ้นเล่มใหม่เลยนะคะเด็กๆสรุปการบ้านวันนี้หน้าที่35ขอโทษค่ะ33 34 35และ36เราจะเรียนให้จบกันในคลิปนี้แล้วก็คลิปหน้าครูสาวก็จะขึ้นเล่มใหม่ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะการบ้าน33 34 35และ36เล่มนี้ของเรา สำหรับคลิปวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ครูสาวขอจบเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ